Ghazghkull Mag Uruk Thraka มันนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีกำลังมากที่สุดในกาแล็กซี่ในปัจจุบัน เป็นผู้นำของออร์คผิวสีเขียวที่ทรงอำนาจและทรงพลัง ในการต่อสู้มันนั้นจะทำการสวมชุดเกราะหนักที่มีพละกำลังในการทำลายล้างอย่างรุนแรง มันนั้นมีความฉลาดเกมโกง เป็นผู้รอบรู้ในสงคราม ในเวลาเดียวกันมันนั้นก็ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของเหล่าออร์คอีกด้วย เหล่าออร์คนั้นเชื่อว่า Ghazghkull นั้นเป็นผู้บัญชาการที่ได้ถูกส่งมาโดยกอกและมอกเทพแห่งเหล่าออร์คเสียงคำรามว้าของเขานั้นก่อให้เกิดสงครามอันยิ่งใหญ่ที่สร้างกระแสคลื่นผิวสีเขียวอันน่าสะพรึงกลัวไปยังโลกแล้วโลกเล่า ย้อนกลับไปในยุคศตวรรษที่ 32 ในช่วงสงคราม War of the Beast ศาสดาผู้ยิ่งใหญ่แห่ง Craftworld Eldar เอลดราอุนทรานั้นทำการทำนายไว้ว่า หลังจากนี้ในอีกหลายพันปีให้หลัง จะมีการเกิดขึ้นของผู้นำออร์ครุ่นใหม่ที่เรียกว่า Ghazghkull และจำนวนออร์คผิวสีเขียวนับไม่ถ้วนนั้น จะได้วิ่งตามเขาไปยังสนามรบเพราะการตะโกนชื่อของเขา และมันนั้นก็จะเป็นการเปลี่ยนโมเมนตัมที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลก โดยทาง Ghazghkull นั้นเติบโตมาจากออร์คธรรมดาคนหนึ่ง ในช่วงท้ายของศตวรรษที่ 41 โดยทาง Ghazghkull นั้นได้เป็นสมาชิกของกลุ่มอูร็อกที่เกิดบนดาวออร์คอันห่างไกล โดยเดิมทีแล้วดาวดวงนี้นั้นมีชื่อว่าโอล็อกเลส ซึ่งดาวดวงนี้ได้ถูกสำรวจโดยมนุษยชาติเข้ามาตั้งอาณานิคมแห่งใหม่ในช่วงยุคมืดแห่งเทคโนโลยี แต่ต่อมาอาณานิคมนี้ก็ได้ถูกทลายจากการลุกลามของพวกออร์คและสปอร์ของพวกออร์คนั้นก็ได้แพร่พันธุ์ณดาวดวงนี้ในช่วงศตวรรษที่ 30 ช่วงสงครามครูเสดครั้งยิ่งใหญ่เหล่ากองทหารชุดแรกของแอสตาเตส Dark Angel นั้นก็ได้มาถึงดาวเคราะห์ดวงนี้ ก็ได้มาทำการยึดครองดาวเคราะห์ดวงนี้คืนอีกครั้งหนึ่งให้แก่ทางจักรวรรดิมนุษย์พวกอาณาจักรมนุษย์นั้นทำการก่อตั้ง Hive World บนดาวโอล็อกเลสและโรงงานเหมืองแร่และในศตวรรษที่ 32 ในช่วงที่การลุกลามของออร์คผิวสีเขียวครั้งใหญ่กวาดล้างไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ดาวโอล็อกเลสนั้นก็ได้กลายเป็นหนึ่งในนั้นเหล่ากองทัพออร์คนั้นทำการปราบกองทัพจักรวรรดิที่ประจำการอยู่ในดาวดวงนี้ทำการยึดครองโลกใบนี้กลับมาเป็นของผู้ออร์คได้เป็นครั้งที่ 2 และด้วยเหตุนี้เองดาวเคราะห์โอล็อกเลสนั้นจะได้กลายเป็นดาวเคราะห์ออร์คที่เรียกว่าอูลุกและในอีก 8,000 ปีข้างหน้า พวกออร์คบนดาวเคราะห์ที่ชั่วร้ายดวงนี้ได้กำลังต่อสู้กันอย่างต่อเนื่องฆ่ากันเอง เพราะว่าไม่เคยมีผู้นำสงครามที่แข็งแกร่งในหมู่พวกมันเพียงพอที่จะสั่งการเหล่า Beast ได้จนทาง Ghazghkull นั้นจะได้กลายมาเป็นผู้ที่ทำการปลดปล่อยวัฏจักรแห่งความรุนแรงอันไม่มีที่สิ้นสุดกล่าวกันว่าในช่วงปลายศตวรรษที่ 41 ก่อนที่ทาง Ghazghkull นั้นจะได้เกิดมาได้มี space marine ของ Dark Angel คอยติดตามการพัฒนาการของเหล่าออร์คทำให้พวกเขานั้นได้กลับไปสู่ดาวอูลุกอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุนี้เองทำให้ทางจักรวรรดิมนุษย์เข้าใจได้เลยว่าภัยคุกคามที่แท้จริงของพวกออร์คนั้นจะมาจากผู้เดียวกันเอง และผู้ที่สามารถรวบรวมเหล่าผู้นำออร์คทั้งหมดร่วมมือกันได้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่ทรงพลังเอามากๆและตราบใดที่อาณาจักรมนุษย์นั้นสามารถกำจัดผู้นำคนนี้ออกไปก่อน ก่อนที่มันนั้นจะสามารถปรากฏตัวได้ก็ถือว่าสามารถเอาชนะพวกออร์คได้โดยที่ไม่ต้องสูญเสียอะไรมากนักดังนั้นกองกำลังของทางจักรวรรดิแล้วผมจะอยู่ในพื้นที่ที่ถูกสปอร์ของเหล่าออร์คนั้นครอบงำและดาวเคราะห์ดวงใดดวงหนึ่งมาเป็นเวลานานเพื่อที่ได้ทำการจัดหากองกำลังทหารประจำจุดต่างๆล่วงหน้าเฝ้าสังเกตการประชากรออร์คผิวสีเขียวซึ่งเหล่า Dark Angel นะผมก็ได้ทำการส่งกองกำลังขนาดเล็กไปจัดการกับดาวอูลุกและณหอสังเกตการณ์ของพวกออร์คนี่เองพวกมันได้ค้นพบว่าณดาวดวงนี้นั้นได้มีสิ่งนอกเหนือจากการต่อสู้ภายในพวกออร์คนะผมได้ทำการบุกโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของทางจักรวรรดิที่พวกมันนั้นค้นพบซึ่งตอนนั้นเองครับผมทาง Ghazghkull นั้นยังเป็นแค่ออร์คชั้นกลางค่อนไปทางต่ำเท่านั้นในระหว่างการโจมตีศูนย์บัญชาการของ space marine นี่เองทาง Ghazghkull นั้นได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยตาตนาแล้วว่า ทางกัสกุลนั้นได้ถูกโจมตีโดย space marine ที่สวม hood และเสื้อคลุม และรวมไปถึงถือปืน2กระบอกทำการโจมตีใส่ออร์ควัยเยาว์ที่จะกลายเป็นทางกัสกุลในอนาคตกระสุนของทาง space marine คนนี้ทำการเจาะเข้าสู่กะโหลกของออร์คผิวสีเขียวทำให้ศีรษะของเขานั้นมีรอยแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย สมองของเขานั้นได้แหลกละเอียด แต่อย่างที่เราทราบกันก็คือว่าการทำงานภายในร่างกายของออร์คนั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก พวกมันนั้นสามารถป้องกันไม่ให้ตัวเองนั้นตายได้ในทันที และในขณะเดียวกันนะผมทางกัสกุลที่กำลังจะตายนั้นเขานั้นก็ได้ถูกแพทย์สนามของเหล่าออร์คที่มีชื่อว่าแมดด็อกกอสนิกเขานะผมได้ทำการมาช่วยทางกัสกุลที่กำลังบาดเจ็บสาหัส ซึ่งแม้ว่าตอนนั้นผมทางกัสกุลนั้นอยากจะให้ทางกอสนิกนั้นไปทำการช่วยเหลือคนอื่นมากกว่า แต่ทางกัสกุลนั้นก็ได้เจ็บปวดจากการที่เขานั้นได้ถูกควักไส้โดยทางกอสนิกโดยความสามารถทางกอสนิกนั้นจัดว่าเป็นประเภทคนบ้าและพวกซาดิสออร์คตัวนี้นั้นหลงใหลอย่างผิดปกติกับการค้นหาภายในจิตใจของผู้อื่นทำศัลยกรรมแปลกๆและสารพัดซึ่งตอนนี้ผมทางกัสกุลนั้นได้ถูกระเบิดสมองไปแล้ว สติสัมปชัญญะของเขาตอนนี้นั้นอยู่ในสภาวะมึนงง แต่เขานั้นจำได้ว่าเขานั้นก็ได้ถูกโยนเข้าสู่เตียงผ่าตัดของหมอวิปลาสที่ทำการใช้ความคิดสร้างสรรค์ของตัวหมอเองซึ่งทางกอสนิกเนี่ยผมได้ทำการยัดสมองที่เหลืออยู่ของทางกัสกุลนั้นกลับเข้าไปในตัวของเขาเพราะการทำการใช้ไฟอีก 2-3 เส้นนะครับผมทำการต่อเข้าไปในสมองที่ได้แหลกสลายของเขา และก็ได้นำเศษชิ้นส่วนบางส่วนนะครับผมมาเติมในส่วนที่หายไป จากนั้นก็ทำการใช้หัวคริสตัลแข็งสักชิ้นทำการปิดรูใหญ่ๆที่หัวซึ่งแผนการทางกอสนิกเนี่ยผมก็ได้ผล การกลับมาของทางกัสกุลนั้นได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่สิ่งที่ทางกอสนิกนั้นไม่รู้ตัวก็คือว่าเมื่อเขานั้นได้ดำเนินการการกระทำนี้นั้นทำให้เนื้อเยื่อสมองทางกัสกุลนั้นถูกรบกวนมากขึ้น และดูเหมือนว่ามันจะเป็นการช่วยกระตุ้นศักยภาพอันวิเศษของเด็กชายออร์คคนนี้ กัสกุลนั้นอยู่ในสภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น เขาได้จินตนาการเห็นถึงทางกอสและม็อกสองพี่น้องที่เป็นเทพแห่งออร์คนั่นเอง โดยทางกอสและม็อกนั้นได้บอกไปว่าทางกัสกุลนั้นจะกลายเป็นผู้นำออร์คที่ยิ่งใหญ่ในการเปิดสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์และสงครามนี้ก็จะทำการขยายไปทั่วทั้งจักรวาลทำการฆ่าผู้ที่ต่อต้านทั้งหมด และในตอนนั้นเองครับผมกัสกุลนั้นก็ได้ฟื้นขึ้นมาเต็มตัวแล้ว สีแดงอันบ้าคลั่งนั้นได้พวยพุ่งเข้าไปในดวงตาของเขาเป็นแรงผลักดันและความทะเยอทะยานใหม่เปลี่ยนความคิดของเด็กชายออร์คไปอย่างสิ้นเชิง มันนั้นได้ตระหนักเลยว่าการที่มันสามารถมีชีวิตอยู่ได้นั้นเป็นเพราะว่าพลังงานจากจักรวาล ยิ่งออร์คนั้นมีความเชื่อในบางสิ่งบางอย่าง หรือความคิดมากขึ้นเท่าใด มันนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นจริงมากยิ่งขึ้น ตอนนี้ทางกัสกุลนั้นได้เชื่อมันว่ามันได้การตอบรับจากการเรียกของทางกอสและมอกกลายเป็นกัสกุลแห่งคำทำนายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา โดยก้าวแรกที่ทำให้ทางกัสกุลนั้นขึ้นสู่อำนาจก็คือว่าเขาน่าจะเป็นที่ต้องทำการท้าทายหัวหน้าออร์คเผ่าเดสเกลอย่างทางเดรกเมกเพื่อจะเป็นก้าวแรกสู่อำนาจของเขา โดยในการดวลครั้งนี้ครับผมทุกกระสุนที่ทางเดรกเมกนั้นทำการยิงใส่ทางกัสกุลนั้น ตัวมันเองนั้นก็ไม่รู้ว่าทำไมกระสุนเหล่านี้นั้นไม่สามารถโจมตีใส่ทางเป้าหมายได้เลย ซึ่งทางเดรกเมกที่เป็น war boss ตัวใหญ่นั้นก็ได้ถูกเด็กชายออร์คอย่างทางกัสกุลนั้นปราบไปอย่างง่ายดายซึ่งหลังจากที่ทางเดรกเมกตายนะครับผมทางกัสกุลนั้นก็ได้ทำการนั่งข้างศพของเขาและก็ได้ประกาศให้เหล่าออร์คโดยรอบนั้นทราบกันว่า ตอนนี้นะเขาได้กลายเป็นโฆษกของเทพเจ้าอย่างกอกและม็อกแล้ว โดยเป้าหมายของเขานั้นก็คือจะทำการรวมเหล่าออร์คทั้งหมดในโลกนี้นั้นเข้าด้วยกัน และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทางกัสกุลนั้นก็ได้ประสบความสำเร็จบ้างล้มเหลวบ้าง แต่เขานั้นก็ได้ผ่านบททดสอบมากมาย ทั้งการดวลการวางแผนร้ายที่เพิ่มมากขึ้นเขานั้นประสบความสำเร็จในการรวบรวมชนเผ่าต่างๆบนดาวดวงนี้เข้าด้วยกัน ซึ่งชนเผ่าออร์คที่กัสกุลรวมได้นั้นก็รวมไปถึงเหล่าชนเผ่าให หญ่ๆ เช่น ชนเผ่าที่มีอารมณ์ร้ายที่สุดอย่างชนเผ่ากอฟชนเผ่านี้ไม่ชอบทำเรื่องไร้สาระชอบการต่อสู้ และยังรวมไปถึงชนเผ่าที่เห็นความเร็วเป็นที่ตั้งอย่างทางชนเผ่าอีวิลสันและยังรวมไปถึงชนเผ่าที่ชอบอวดทรัพย์สมบัติอย่างชนเผ่าแบดมูนและยังรวมไปถึงชนเผ่าที่หลงใหลด้านกลยุทธ์และยุทธวิธีอย่างชนเผ่าขวานเลือดบัตแอ็กซ์กลุ่มผู้ผลิตอาวุธสงครามมากมายเลสเกลที่เชื่อเรื่องโชคลางและเผ่าใหญ่เผ่าสุดท้ายนั่นคือเผ่าสเนกไบซึ่งเป็นชนเผ่าที่เชื่อเรื่องความรุนแรงและความป่าเถื่อนหลังจากที่ทำการรวบรวมเหล่าออเหล่านี้บนดาวเคราะห์อูล็อกได้แล้วกัสกุลนั้นก็เริ่มวางแผนที่จะทำการละทิ้งโลกใบนี้ไปเพราะว่าระบบดาวเคราะห์แห่งนี้นั้นกำลังจะตายดวงดาวต่างๆนั้นก็กำลังจะตายเช่นเดียวกันเปลวเพลิงที่รุนแรงนั้นทำการสังหารออฟไปหลายตัวในช่วงเวลาสำคัญนี่เองหรือบางทีนี่อาจจะเป็นเพราะว่าพรของกอกและม็อกเพราะหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มียานอวกาศขนาดใหญ่นั้นปรากฏขึ้นในวงโคจรของดาวเคราะห์อูล็อกเมื่อเห็นดังนั้นเองทางกัสกุลนั้นจึงรีบสั่งให้ช่างโลหะนั้นทำการนำโลหะทุกชนิดมาประกอบเป็นเครื่องบินขยะลำหนึ่งที่สามารถนำพวกเขานั้นขึ้นไปสู่ยานอวกาศลำนั้นได้โดยในยานลำนั้นนะครับผมมันน่าจะประกอบด้วยเหล่าปีศาจจากมิติวาร์ปมากมายโดยในความเป็นจริงแล้วยานลำนี้นั่นก็คือยานบรรทุกสินค้าของอาณาจักรมนุษย์โดมิเนียนโดยยานลำนี้นั้นต้องการเดินทางหลีกเลี่ยงเส้นทางการโจมตีของพวกออร์คแต่ต่อมายานลำนี้นั้นก็ได้สูญหายไปในมิติวาร์ปเพราะว่าถูกปีศาจนั้นลุกลานและทันทีที่ยานลำนี้ผมทะลุผ่านมิติวาร์ปกลับมาสู่จักรวาลแห่งความเป็นจริงได้แล้วเหล่าปีศาจนั้นก็ได้มาอยู่ในจักรวาลแห่งความเป็นจริงด้วยเช่นเดียวกันและเพื่อที่จะทำการยึดยานลำนี้นะครับผมทางกัสกุลนั้นเป็นผู้นำการโจมตีด้วยตัวเองเหล่าพวกออร์คกับปีศาจจากมิติวาร์ปและผมได้ทำการต่อสู้กันอย่างดุเดือดพวกเขานั้นทำการฆ่าฟันกันในทางเดินแคบๆเหล่าออร์คนั้นทำการเคลื่อนตัวจากชั้นล่างของยานขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและออร์คหลายร้อยล้านตัวแล้วผมก็ได้ถูกส่งมายังยานอวกาศลำนี้เพื่อเข้าร่วมในการต่อสู้ซึ่งทางกัสกุลนั้นทำการสังหารปีศาจตัวใหญ่ด้วยตัวเองและก็ได้นำกะโหลกศีรษะของมันนะผมมาประดับไว้ด้านหลังซึ่งโดยทั่วไปแล้วปีศาจนั้นจะไม่ทิ้งศพไว้หลังจากความตายแต่บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าความปรารถนาอันแข็งแกร่งของทางกัสกุลที่ต้องการที่จะทิ้งของที่เขาชิงมาไว้ด้านหลังซึ่งพลังแห่งความปรารถนานี้เองก็ทำให้กฎแห่งมิติวาร์ปยังต้องเปิดทางให้แก่เขายิ่งต่อสู้ยิ่งตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นเหล่าออร์คนั้นเริ่มแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆได้ผลักดันกองทัพปีศาจกลับไปยังมิติวาร์ปท่ามกลางซากปรักพังของยานและในที่สุดแล้วเหล่าออร์คนั้นก็สามารถยึดยานขนาดใหญ่ลำนี้ได้สำเร็จโดยเหล่าออร์คและผมได้ทำการตั้งชื่อยานลำนี้ใหม่ว่าเวอร์คิวล่าออร์คนะครับผมได้ให้ช่างเทคนิคนั้นทำการดัดแปลงยานทำการซ่อมแซมและดัดแปลงมันคร่าวๆจากนั้นยานลำนี้นะครับผมก็ได้เดินทางเข้าสู่มิติวาร์ปเพื่อที่จะหลบหนีออกจากดาวเคราะห์อูล็อกที่กำลังจะล่มสลายก่อนที่ดวงอาทิตย์ของระบบดาวเคราะห์นี้ผมจะได้ทำการทำลายทั่วทั้งระบบดาวเคราะห์ซึ่งยานเวอร์คิวล่านะผมสามารถเข้าสู่มิติวาร์ปได้และก็ไม่มีใครรู้ว่ากัสกุลและเหล่าลูกน้องของเขานั้นได้ล่องลอยอยู่ในทะเลแห่งจิตวิญญาณอย่างมิติวาร์ปนานเพียงใดเพราะว่าเวลาในมิติวาร์ปนั้นไม่สามารถคำนวณได้อย่างแม่นยำแต่ในการเดินทางครั้งนี้นั้นออร์คผิวสีเขียวนั้นต้องเผชิญหน้ากับการลุกลามของปีศาจมากมายครั้งแล้วครั้งเล่าถือว่าเป็นการออกกำลังกายคลายเครียดที่ดีสำหรับพวกมันเลยทีเดียวตราบใดที่พวกมันนั้นยังสามารถต่อสู้ได้พวกออร์คนั้นก็ไม่สนว่าคู่ต่อสู้นั้นจะเป็นใครและพอปีศาจก็ยังคงหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเหล่าออร์คผิวสีเขียวนั้นจะได้ทำการเจริญเติบโตบนยานของเวอร์คิวล่าทวีคูณต่อไปและในไม่ช้านะครับผมทุกซอกทุกมุมของห้องโดยสารทางเดินก็เต็มไปด้วยพวกออร์คมีฝูงเด็กออร์คอยู่ทุกที่และในคลังแสงนะครับผมช่างเทคนิคของเหล่าออร์คนั้นก็กำลังผลิตปืนออกมาเป็นชุดๆอย่างต่อเนื่องทั้งบาซูก้าค้อนขยะชนิดต่างๆและเพื่อต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตในอวกาศเหล่านี้นั้นเหล่าออร์คนั้นจะได้มีเหล่าผู้ที่มีพลังไซโคนิกเช่นเดียวกันสามารถปลดปล่อยพลังอันทรงพลังออกมาได้อีกด้วยซึ่งสามารถซัดตัวตัวกับเหล่าปีศาจได้และในช่วงปีที่ 941 แห่งศตวรรษที่ 41 ยานเวอร์คิล่าของกัสกุลนั้นก็ได้ออกจากมิติวาร์ปในที่สุดกลับมาสู่จักรวาลแห่งความเป็นจริง ซึ่งสิ่งที่ปรากฏต่อหน้าพวกออร์คนั้นก็คือดาวเคราะห์ได้ถูกปกครองโดยจักรวรรดิมนุษย์ในปัจจุบันอย่างทาง Armageddon และ Armageddon นี่เองก็จะเป็นสถานที่ที่ทางกัสกุลนั้นได้สร้างชื่อเสียงโด่งดังมากมาย และด้วยเหตุผลบางประการนะผมทางกัสกุลนั้นก็ได้รู้ว่าโลกแห่งนี้นั้นมีความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกับเผ่าออร์คเขานั้นจะได้ทำการเตรียมตัวที่ทำการตั้งรกรากณดาวเคราะห์แห่งนี้ณดาวเคราะห์ Armageddon โดยทาง Armageddon นั้นตั้งอยู่ในเขตเซกเมนทัมโซลาเป็นศูนย์กลางการค้าอุตสาหกรรมและการขนส่งที่สำคัญของอาณาจักรมนุษย์มีแหล่งข้อมูลมากมายที่นี่มีความปลอดภัยชั้นสูง จึงได้เป็นที่น่าดึงดูดความสนใจของศัตรูแห่งมนุษยชาติหลายต่อหลายครั้ง และเมื่อประมาณ 500 ปีก่อน Demon Prince ของเทพคอนอย่างทางอังกรและเป็นหนึ่งใน Primarch ที่ทรยศนั้นก็ได้นำกองทัพปีศาจทำการโจมตี Armageddon แต่ก็ได้ถูกทางสเปซวูฟและเกไนท์สามารถรักษาดาวดวงนี้เอาไว้ได้ โดยสงครามนี้ผมมันน่าจะถูกเรียกว่าสงคราม Armageddon ครั้งที่ 1 และในอีก 500 ปีต่อมากองกำลังของทางกัสกุลนั้นก็ได้นำสงครามอันโหดร้ายมาสู่ Armageddon อีกครั้ง กระแสคลื่นผิวสีเขียวขนาดใหญ่นั้นทำการโจมตีดาวดวงนี้ ซึ่งทาง Armageddon นั้นก็ไม่ได้มีการเตรียมการสำหรับการลุกรานของมนุษย์ต่างดาวครั้งนี้เลย ในช่วงต้นของสงครามด้วยอีโก้ของผู้ว่าราชการดาวเคราะห์ Armageddon นั้นทำให้การต่อสู้ที่เกิดจากภัยคุกคามของออร์คผิวสีเขียวนั้นยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ผู้ว่าการดาวเคราะห์ที่เปี่ยมไปด้วยอีโก้นี้นั้นจงใจหลีกเลี่ยงการติดต่อกับกองบัญชาการระดับ sector และทำการสั่งการกองทัพจักรวรรดิโดยตรงบนดาวเคราะห์หลายต่อหลายครั้งเขานั้นได้ทำการเปิดการสงครามเพียงลำพัง อันเนื่องมาจากว่าเขานั้นต้องการปกปิดการทุจริตของตัวเขาเองด้วย และนี่เป็นเหตุผลที่ว่าเขานั้นจะไม่ให้ผู้นำระดับสูงในจักรวรรดินั้นเข้ามาเกี่ยวข้องมากจนเกินไปกล่าวโดยสรุปก็คือว่าผู้ปกครองดาวเคราะห์ดวงนี้นั้นไม่มีอำนาจสั่งการแบบมืออาชีพก่อให้เกิดผลเสียร้ายแรงหลายประการกองทัพแอสตามิลิทันเริ่มไปถึงกองกำลังป้องกันดาวเคราะห์ประสบความสูญเสียหายอย่างหนักแม้แต่กองทัพไททันเองก็ยังพ่ายแพ้ต่อเหล่าพวกออร์คเสียด้วยซ้ำพวกกองทัพไททันนั้นถูกล้อมพวกกองทัพไททันนั้นถูกล้อมรอบไปด้วยกลุ่มหุ่นยนต์ยักษ์ของเหล่าออร์คและเมื่อกองทัพออร์คผิวสีเขียวทางกัสกุลทำการออกอาละวาดไปทั่วทั้งดาวเคราะห์ Armageddon ทางผู้บังคับบัญชาเซบาสเตียนยาริกนั้นก็ทำการก้าวออกมาเป็นผู้นำกองทัพจักรวรรดิในการต่อสู้กับผู้ออร์คทำการต่อสู้อย่างดุเดือดและโหดเหี้ยมโดยความสำเร็จของมนุษย์ผู้นี้นั้นดึงดูดความสนใจของทางกัสกุลเป็นอย่างมากในไฮฟ์ฮาเดสทางกัสกุลนั้นทำการใช้กลยุทธ์และยุทธวิธีทั้งหมดที่มันนั้นคิดได้เปิดฉากการโจมตีใส่กองกำลังของทางยาริกซึ่งทางผู้บังคับบัญชาอย่างทางยาริกนั้นเขานั้นเป็นนายพลที่ไม่ย่อท้อทำการต่อสู้กับพวกออร์คทั้งฝุ่นดินน้ำและได้ปกคลุมไปทั่ว การต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างสิ้นหวังทุกมุมถนนทุกอาคารกัสกุลกับทางยาริกนั้นต่อสู้กันอย่างสูสีมากและในที่สุดแล้วด้วยความเพียรพยายามของทางเซบาสเตียนยาริกกองทัพออร์คผิวสีเขียวนั้นละเลยที่ทำการประเมินสงครามทั้งหมดอย่างครอบคลุมเนื่องจากว่าพวกมันนั้นได้ทำการหมกมุ่นอยู่ที่เมืองหลวงอย่างทางไฮฟ์ฮาเดสกับทางกองทัพของเซบาสเตียนยาริกและในที่สุดแล้ว space marine บัตแองเจิลอัลตรามารีนสลามันเดอร์ก็มาถึงทาง Armageddon และเนื่องจากว่ากำลังพลของทางกัสกุลที่กำลังต่อสู้กับทางยาริกนั้นได้ถูกใช้ไปมากแล้วส่งผลให้พวกออร์คนั้นได้ถูกมนุษย์เข้าโจมตีในช่วงท้ายของสงครามและได้พ่ายแพ้ไปในที่สุดกัสกุลนั้นถูกบังคับให้อพยพจากทาง Armageddon แต่เขานั้นก็สาบานว่าสักวันหนึ่งเขานั้นจะกลับมาและเขานั้นจะได้นึกถึงชายที่มีชื่อว่ายาริกและเขานั้นจะนำการต่อสู้อันแสนตื่นเต้นนั้นมาให้แก่ตัวยาริกเองในอีก 57 ปีต่อมาในปีที่ 1998 แห่งศตวรรษที่ 41 กัสกุลนั้นก็ได้นำกองทัพออร์คขนาดใหญ่กลับมาสู่ Armageddon อีกครั้งในช่วงหลายทศวรรษมานี้นั้นกัสกุลที่เก่งกาจนั้นได้ทำการต่อสู้ทั่วทั้งกาแล็กซี่ทำการคัดเลือกกองกำลังออร์คจากทั่วทุกหนทุกแห่งอย่างต่อเนื่องเสริมกำลังให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งและด้วยความฉลาดหลักแหลมของเขานี่เองสามารถพัฒนาเทคโนโลยีการสงครามใหม่ๆได้ซึ่งเหล่าผู้พิทักษ์ณ Armageddon ก็รู้เช่นกันว่ามันเป็นแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นก่อนที่พวกออร์คนั้นจะกลับมาดังนั้นพวกเขานั้นจะได้ทำการเสริมสร้างความแข็งแกร่งในด้านการป้องกันดาวเคราะห์ให้มันนั้นดีขึ้นมาใหม่และแล้วสงคราม Armageddon ครั้งที่3นั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นซึ่งคราวนี้นั้นทางกัสกุลนั้นไม่ได้ลงไปทำการต่อสู้กับกองทัพมนุษย์ได้โดยตรงเขานั้นได้ทำการควบคุมยานรบออร์คหลายสายทำการโจมตีทั่วทาง Armageddon เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของกองทัพจักรวรรดิอีกทั้งยังทำการใช้รังแสงดึงดูดในอวกาศทำการดึงดูดดาวเคราะห์น้อย5ดวงเข้ามาพุ่งชนดาวเคราะห์ Armageddon อีกด้วยด้วยความล้มเหลวในอดีตที่เขานั้นได้พ่ายแพ้ที่ไฮฟ์ฮาเดสครั้งนี้จะเป็นโอกาสที่เขานั้นสามารถแก้แค้นศัตรูเก่าของเขาอย่างทางเซบาสเตียนยาริได้หลังจากที่กองทัพจักรวรรดินั้นได้สูญเสียไปจำนวนคนนับล้านทางกัสกุลนั้นก็ได้ลงจอดณผิวดาวกองทัพออร์คจำนวนหนึ่งนั้นได้โผล่ออกมาทั้งเครื่องจักรสงครามขนาดหนักเข้าสู่สนามรบโดยตรงด้วยอุปกรณ์ teleport และศัตรูเก่าทางกัสกุลอย่างทางเซบาสเตียนยาริกนั้นก็ได้รับหน้าที่ในการรับผิดชอบในการต่อสู้ต่อต้านการลุกรานของพวกออร์คอีกครั้งหนึ่งยาริกนั้นได้ทำการคาดการณ์การเคลื่อนไหวของพวกออร์คมาตั้งแต่ต้นเขานั้นจะได้ทำการถอนตัวจากทางไฮฟ์ฮาเดสเมืองหลวงไปล่วงหน้าแล้วจากนั้นทางยาริกนั้นจะได้ทำการบัญชาการกองทัพแอสตามิลิทารัมที่เขาได้ทำการจัดตั้งขึ้นมาจากซากปรักพังของ Armageddon ที่เต็มไปด้วยสารพิษและมลพิษทางอุตสาหกรรมและด้วยความเป็นระเบียบวินัยของกองทัพแห่ง Armageddon นี่เองพวกเขานั้นสามารถทำการต่อสู้กับทางกัสกุลได้และในขณะเดียวกันทางยาลีนั้นได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มไททันกลุ่มใหม่อีกด้วยและเมื่อสงครามนั้นเริ่มต้นขึ้นสงครามแห่ง Armageddon นั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นในขณะที่พวกออร์คนั้นก็กำลังต่อสู้อย่างตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆและในขณะนั้นเองดูเหมือนกับว่าทางกัสกุลนั้นจะได้เห็นนิมิตอะไรบางอย่างเขานั้นได้ถูกเรียกตัวโดยทางกอกและม็อกจากนั้นทางกัสกุลนั้นก็ได้หายไปจากสนามรบในทันทีผู้นำของออร์คนั้นได้ออกจาก Armageddon โดยที่ไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้าและเขานั้นก็ได้มอบคำสั่งในการบัญชาการการรบให้แก่เหล่าขุนพลของเขาก่อนที่ทางกัสกุลนั้นจะได้กลับสู่อวกาศอีกครั้งเสียงคำรามของกอกและม็อกนั้นดังขึ้นในหัวใจของเขาอย่างต่อเนื่องเหมือนกับว่าเทพของเหล่าออร์คนี้นั้นต้องการให้เขานั้นทำการแสดงที่งดงามที่สุดดังนั้นเขานั้นจึงไม่สามารถอยู่ที่ Armageddon ได้อีกต่อไปและเพื่อให้กาแล็กซี่ทั้งหมดนั้นต้องสั่นสะเทือนด้วยเสียงคำรามของเหล่าออร์คกัสกุลนั้นได้เดินทางผ่านท่ามกลางดวงดาวรวบรวมทหารเพิ่มเติมภายใต้บัญชาการของตนสร้างขึ้นกองทัพผิวสีเขียวที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์แม้ว่าศัตรูเก่าของทางกัสกุลอย่างทางเซบาสเตียนยาลิกนั้นได้นำกองยานร่วมกับทาง space marine จากแบ็กเทมพลาทำการไล่ตามกัสกุลไปทุกที่แต่สุดท้ายทางกัสกุลนั้นก็สามารถหลบหนีไปได้ทุกครั้งและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจักรวรรดิมนุษย์นั้นก็ได้รับรายงานจากภูมิภาคต่างๆว่ากัสกุลนั้นได้ปรากฏตัวในหลายสถานที่และรวมไปถึงทางกัสกุลนั้นได้เป็นการท้าทายวอร์บอสสงครามของเหล่าออร์คทำการรับสมัครทหารผิวสีเขียวเพิ่มอย่างไรเสียก็ตามรายงานเหล่านี้นั้นมันนั้นมีข้อผิดพลาดในด้านเวลาเนื่องจากได้เกิดการล่าช้าในการสื่อสารแบบผ่านมิติวาร์ปแต่ไม่ว่ารายงานนี้มันน่าจะล่าช้าก็ตามแต่มันก็ยังสะท้อนสถานการณ์จริงบางส่วนและคือว่าเทคโนโลยีในการ teleport ของทางกัสกุลนั้นได้เปรียบเหล่ามนุษย์เป็นอย่างมากพวกมันได้มีความเชี่ยวชาญในด้านการเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสงยิ่งกว่ากองทัพจักรวรรดิเสียอีกแม้ว่าเทคโนโลยีเหล่านี้ของพวกออร์นั้นจะมีความปลอดภัยน้อยกว่าแต่อย่างไรเสียก็ตามทางจักรวรรดิก็ทราบดีอยู่แล้วว่าจำเป็นที่ต้องทำการกำจัดทางกัสกุลโดยเร็วที่สุดไม่เช่นนั้นแล้วก็ผู้นำออร์คที่เป็นเอกลักษณ์ตัวนี้นั้นจะนำหายนะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนมาสู่ทั่วทั้งกาแล็กซี่ แต่ในขณะนี้กองทัพแห่งเคออสนั้นก็กำลังลุกคืบไปทีละก้าวมันทำให้จักรวรรดิมนุษย์นั้นไม่สามารถดูแลสถานการณ์ทั้งหมดได้ ในปีที่ 999 แห่งศตวรรษที่ 41 ก็ได้เกิดเหตุการณ์รอยแยกขนาดใหญ่นั้นได้ขยายตัว กองยานของทางกัสกุลนั้นก็ได้มาถึงทางเซกเมนทัมอัลติมาณจักรวรรดิออคออกทาเลียส ซึ่งในเวลานี้ทางออคออกทาเลียสนั้นกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างทางไฮฟีดเลเวทานของกองทัพไทรานิดการต่อสู้นั้นเป็นไปอย่างยาวนานและนองเลือดไปอย่างมาก กองทัพไทรานิดนั้นก็ได้ทำการลุกลามไปยังใจกลางของจักรวรรดิออกทาเลียสอย่างทางออกทาเลียแล้วป้อมปราการเศษเหล็กของราชาผู้ใหญ่อย่างทางซอกสตีลทอฟนั้นก็กำลังถูกลายล้อมด้วยฝูงแมลงไทรานิดและในช่วงเวลาวิกฤตนี้เองกองทัพของทางกัสกุลนั้นก็ได้ทำการเข้ามาช่วยเหลือเข้าร่วมในการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้กับเหล่าไทรานิดและเมื่อกองทัพของทางกัสกุลนั้นได้ทำการลงจอดณผืนดินผ่านอุปกรณ์ teleport แล้วก็ทำการต่อสู้กับฝูงไทรานิดทันทีส่วนตัวของราชาผู้ใหญ่ทางซอกสตีลทอฟนั้นเขานั้นก็ได้มองจากป้อมปราการที่สูง 6 เมตร เขาได้มองเห็นทางกัสกุลที่ได้สวมชุดเกราะหนักปรากฏตัวขึ้นในสนามรบโดยตรง และรวมไปถึงเหล่าออร์คในพื้นที่นั้นก็ได้ตื่นเต้นที่ได้เห็นพี่น้องที่ทรงพลังนั้นอยู่แนวหน้า ซึ่งตอนนี้กัสกุลก็นำกองทหารชั้นยอดของเขานั้นทำการต่อสู้กับฝูงทารานิดที่กำลังโจมตีแนวป้องกัน และเมื่อเห็นการต่อสู้ทางกัสกุลนี้เองเหล่าออร์คในพื้นที่นั้นก็ต่างส่งเสียงโห่ร้องยินดี แต่ทันนั้นเองก็ได้มีมอลล็อกตัวใหญ่นั้นกระโดดขึ้นมาจากพื้นดิน ซึ่งสัตว์ร้ายที่น่าสะพรึงกลัวตัวนี้นั้นเดิมทีทางไฮฟ์ไมล์ได้ทำการสร้างขึ้นมาเพื่อทำการเด็ดหัวผู้นำฝ่ายศัตรูอย่างทางซอสติลทอฟในป้อมปราการ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้นั้นการใช้มันกับทางกัสกุลนั้นดูเหมือนจะเป็นเป้าหมายที่คุ้มค่ากว่ามอลล็อกขนาดใหญ่นั้นได้พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินทำการกลืนกินทางกัสกุลที่กำลังต่อสู้ในสนามรบลงไปในทีเดียว และในขณะที่ทางสัตว์ร้ายตัวนี้นั้นได้อ้าปากกลืนกินกัสกุลนั้นทันใดนั้นเองทางกัสกุลนั้นก็ได้เปล่งเสียงคำรามแห่งชัยชนะอันน่าสะพรึงกลัวออกมา และวินาทีต่อมาสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็ได้ล้มลงไปนอนกองกับพื้น เริ่มมีอาการกระตุกด้วยความเจ็บปวด จากนั้นก็ได้ปรากฏให้เห็นรูขนาดใหญ่ที่กลางท้องของมัน ซึ่งนั่นก็คือทางกัสกุลอันทรงพลังที่ทำการใช้กรงเล็บของเขาเองนั้นทำการฉีกกระดูกของทางสัตว์ประหลาดตัวนี้ จากนั้นก็ทำการแหวกช่องท้องของมันนั้นออกมา และเมื่อเห็นดังนั้นเองครับผมผู้นำออร์คที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างทางกัสกุลนั้นก็ได้ทำการคำรามดังไปในท้องฟ้าเพื่อประกาศชัยชนะทันที่เห็นฉากนี้เองครับผมเหล่าออร์คทุกตัวนั้นต่างก็ตื่นเต้น จากหลังจากนี้จะไม่มีอะไรสามารถหยุดพวกออร์คได้แล้วเหล่าออร์คผิวสีเขียวจากออกทาเลียนั้นก็ได้ทำการพุ่งออกมาจากแนวหลังป้อมปราการทำการเอ่ยนามทางกัสกุลเริ่มทำการโจมตีตอบโต้ทารานิดอย่างบ้าคลั่งทำการต่อสู้กับศัตรูต่อไปแม้กระทั่งทางซอสติลทอฟนั้นก็ยังได้รับอิทธิพลจากพลังอันแข็งแกร่งของทางกัสกุลทำการพูดนามเคารพของเขาอีกด้วย การต่อสู้ที่ตึงเครียดนั้นยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งถึงใจกลางโลกของดาวออกทาเรีย การโจมตีของเหล่าทารานิดทั้งหมดตอนนี้ถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว หลังจากการต่อสู้นี้เองทางซอสติลทอฟและเหล่าลูกน้องของเขานั้นเต็มใจที่ทำการเข้าร่วมกลุ่มของทางกัสกุลและในระบบดาวเคราะห์โดยรอบนี้นั้นก็ได้มีออร์คจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่กำลังมารวมตัวกันที่ออกทาเรีย เพื่อเข้ามาหาที่หลบภัยจากทางกัสกุล และข่าวดีสำหรับพวกออร์คก็คือว่าไฮฟิดเลเวทานั้นได้สังเกตเห็นยานรบออร์คจำนวนมากนั้นมารวมตัวกันณวงโคจรของดาวเคราะห์ออกทาเลีย พวกมันนั้นก็ได้สังเกตเห็นปริมาณชีวมวลจำนวนมหาศาลที่ได้มาออกันอยู่ที่ดาวเคราะห์ดวงนี้ส่งผลให้กองทัพทารานิดเพิ่มมากขึ้นนะผมทางการเข้าร่วมการต่อสู้ ซึ่งเหล่าออร์คนั้นผมก็สามารถต่อสู้กับเหล่าฝูงแมลงแบบนี้ต่อไปได้ แต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมทางกัสกุลนั้นก็ได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน โดยการบาดเจ็บครั้งรุนแรงที่สุดของทางกัสกุลนะผมเกิดขึ้นที่ศึกที่ Armageddon โดยเขานั้นได้ถูกรถถังเลเมนรัสนั้นทำการโจมตี ซึ่งนั่นก็ถือว่าเป็นความเสียหายครั้งรุนแรงที่สุดที่เขานั้นเคยได้รับ และในปัจจุบันณตอนนี้นั้น ตอนที่เขานั้นได้ต่อสู้กับพวกไทรานิดนั้น เขานั้นก็ได้ถูกกรดของเหล่าไทรานิดนั้นทำการกัดเกราะชุดเกราะและผิวหนังของเขา ซึ่งก็ส่งผลทำให้ได้มีกระดูกงอกขนาดใหญ่นะผมแทรกซึมเข้าไปในร่างกายของเขา ซึ่งตอนนี้ก็ไม่สามารถถอนมันออกไปได้แล้ว เนื่องจากปัญหาเรื่องกระดูกงอกขนาดใหญ่นี่เองครับผมทำให้ทางกัสกุลนั้นรู้สึกเจ็บปวดมาก และเนื่องจากการที่หมอสตีเฟื่องอย่างทางกอสนิกนะครับผมได้ทำการดัดแปลงทางกัสกุลไปตั้งแต่แรกนั้นทำให้เหล่าแพทย์นั้นไม่สามารถรักษาเขาได้ ดังนั้นทางกัสกุลนั้นผมจึงทำได้เพียงเรียกช่างเทคนิคที่ฉลาดที่สุดในบรรดาเหล่าออร์คอย่างทางโอคิมิเดสมาดำเนินการไปที่ปรึกษาแก่เขา ซึ่งทางโอคิมิเดสเองนะครับผมเขานั้นก็เป็นคนที่สามารถประดิษฐ์เครื่องเคลื่อนย้ายมวลสารของออร์คได้สำเร็จอีกด้วยหลังจากได้ทำการตรวจสอบทางกัสกุลแล้วผมทางโอคิมิเดสนั้นจึงได้แนะนำให้ทำการใช้ลำแสงดึงดูดนั้นทำการดึงดูดกระดูกงอกนั้นออกไปจากทางกัสกุล แต่หลังจากได้ปฏิบัติแล้วผมก็พิสูจน์ได้เลยว่าวิธีการนี้นั้นมันนั้นไม่ประสบความสำเร็จ อันเนื่องมาจากว่าลำแสงดึงดูดนี่เองครับผมมันได้ทำการดึงดูดอวัยวะบางส่วนจากท้องของทางกัสกุลไป ซึ่งส่วนที่เป็นกระดูกงอกนั้นไม่ขยับเลย โชคดีนะครับผมที่ทางกัสกุลนั้นยังไม่สังเกตเห็นว่าได้มีอวัยวะบางส่วนของเขานั้นได้หายไป แต่ในที่สุดแล้วผมด้วยความช่วยเหลือของทางดีฟเดกมันก็สามารถดึงเอากระดูกงอกขนาดใหญ่ของทางกัสกุลนั้นออกมาได้ แต่ทำให้กัสกุลนั้นอ่อนแอลงจำเป็นที่ต้องการพักผ่อน 2 ชั่วโมง เพื่อฟื้นจากอาการบาดเจ็บ เมื่อเห็นดังนี้เองผมทางกัสกุลนั้นจึงสั่งให้กองกำลังทหารนั้นเตรียมรับมือกับกำลังเสริมของไฮฟีดเลเวทานและทำการปรับปรุงส่วนต่างๆบนดาวออกทาเลียทางด้านกำแพงป้องกันตัวปืนใหญ่อาวุธต่อต้านอากาศยานจำนวนมากได้ถูกนำไปประจำการบนดาวเคราะห์ในโรงงานออร์คต่างๆนี่เองอุปกรณ์การต่อสู้ต่างๆนั้นได้ถูกผลิตมาในปริมาณมาก และในทุกวันนั้นก็จะมีออร์คเดินทางมาสมทบมากขึ้นเรื่อยๆมาทำการร่วมปาร์ตี้กันที่ออฟทาเลียสแต่สำหรับทางกัสกุลแล้วเขานั้นรู้ว่าเขานั้นจะอยู่ที่นี่ไม่นานออฟทาเลียสนั้นไม่ใช่จุดสิ้นสุดของเขาการต่อสู้ที่นี่นั้นไม่ใช่จุดสิ้นสุดกัสกุลนั้นจะนำเหล่าออร์คที่รวมตัวกันอยู่รอบตัวเขานั้นออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการรวบรวมกองทหารเพิ่มมีแต่วิธีนี้เท่านั้นที่ทำให้เขานั้นสามารถบรรลุภารกิจที่ทางกอกและม็อกนั้นฝากไว้กับเขาได้ ส่วนผู้ที่กำลังสังเกตการจักรวรรดิออฟทาเลียสจากภายนอกอย่างกองบัญชาการของจักรวรรดิมนุษย์นั้นพวกเขานั้นก็ได้สังเกตเห็นว่าขนาดของพวกออร์คที่มารวมกันอยู่ที่นี่นั้นอยู่ในระดับที่ไม่สามารถรับได้แล้วหากปล่อยไว้เช่นนี้ต่อไปแล้วก็กลุ่มออร์คผิวสีเขียวนั้นจะได้กระจายไปทั่วทุกมุมของกาแล็กซี่เหล่าไซเคอร์ที่ได้สัมผัสถึงพลังของทางกัสกุลนั้นก็เริ่มสั่นสะท้านในช่วง 8,000 ปีที่ผ่านมานี้นั้นไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่กองทัพออร์คขนาดใหญ่นั้นจะมารวมตัวกันณสถานที่เดียวและตอนนี้ศัตรูแห่งความโกลาหลนั้นก็กำลังเข้ามาใกล้ในขณะที่ทางจักรวรรดิในตอนนี้นั้นไม่สามารถสรรหากองกำลังเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้ทำได้เพียงแค่ดูเท่านั้นหายนะครั้งใหญ่ในออฟทาเลียสนั้นกำลังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นและตอนนี้ณใจกลางของจักรวรรดิออคทาเลียสนั้นทางกัสกุลนั้นก็กำลังมองดูเงาของกองทัพไฮฟีดที่กำลังคืบคลานเข้ามาเหนือท้องฟ้าและเขารู้ว่าการต่อสู้ของเขานั้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ